ว่านลิ้นมังกรป้าจักเป็นหยังนี่ใบตายเนี่ย ดูดู มันเน่าอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเนี่ย เกิดจากอีหยังเนี่ย น้ำหลายสันบ่ เนี่ย โอ้ยอันนี้ดึงบ่ขึ้นแสดงว่าตัดออกเนาะ โอ้ยอย่าฝ่าเป็นหยังเด้อของหักของหวงเด้อนี่มัก ป้ามากมักว่านลิ้นมังกรเนี่ย เพราะหยังเพราะว่ายามมื้อคืนมัน มันคายไอ้ ก๊าซออกซิเจนออกมา เพราะว่า เออป้าอยู่เมืองหนาวแม่นบ่ หน้าต่างหน้าต่างก็บ่ค่อยได้เปิดหน้าหนาวเนี่ย ก็ถ้าเฮาก็เลย ซอย เอ่อใช้วิธีปลูกพวกว่านพวกนี้แหละ ที่มัน ฟอกอากาศได้อะแล้วก็ พอสิได้ซอยได้นิดๆหน่อยๆนั่นน่ะ เบิ่งมันเน่าพี่น้องเบิ่งมันเน่า โอ้ตาย อย่าตายเด้อลูกหลาน ส่ำเนี่ยประมาณหกร้อยโคนพู้นเด้บ่แม่นถูกๆเด้ อย่าเป็นหยังเด้อ ลูกฮักลูกแพง ป้าก็พยายามขยายพันธุ์โดยการอัน เอาใบมันนั่นล่ะตัดใบมันนี่ออกมาเสียบ เสียบให้มันแตกหน่อขึ้นมาใหม่ แต่ว่ากว่าสิได้แต่ละต้นก็ อากาศมันเย็นเนาะมันก็บ่ค่อยอยากขึ้นนะ อืม แต่ว่าต้นนี้ป้าขยายหน่อมันออกมาดอกกอนี่ขยายหน่อออกมาจากเอ่อต้นแม่ อันหมู่เพิ่นให้มา ก็เลยเอามาปลูกอย่าเป็นหยังเด้อลูกหลาเด้อ